สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เราอยู่บ้านทำสวนบอนสีกัน วันนี้เรามาขยายพันธุ์บอนสีที่มีชื่อว่าเดือนพฤษภาคมครับ เดือนพฤษภาคมมาดูบอนสีเดือนพฤษภาคมใกล้ๆกันนะฮะ อ่ะลักษณะของบอนสี เดือนพฤษภาคมก็จะเป็นอยู่ในตับเดือนนะฮะ บอนใบกลม สีขาวเขียว แล้วก็มีสีชมพูอ่อนๆอยู่บริเวณ กลางใบเห็นไหมฮะ ตรงนี้ สีชมพูอ่อนๆหน่อย แล้วก็มีเส้นสีแดงอยู่บริเวณระหว่างหู เป็นบอนใบกลมน่ารักมากๆเลยนะครับ อยู่ในตับเดือนเดือนพฤษภาคม คนที่เกิดเดือนพฤษภาคมเนี่ยน่าสะสมมากเลยนะฮะ ก็ดูจากใบแล้ว แล้วก็สะท้อนถึงนิสัยของคนเกิดเดือนพฤษภาคม น่าจะเป็นคนที่จิตใจดี มีความรักความเมตตาในหัวใจ ดูจากสีชมพูและเลือดที่แผ่ออกมา เป็นความรักที่อยู่ข้างใน แล้วก็กระจายออกสู่ภายนอกนะครับ เส้นขอบใบเส้นกระดูกเนี่ยสีเขียว อ่า เป็นคนที่มีความสุขสงบภายในหัวใจอย่างแน่นอนนะฮะ ทำนายจากลักษณะต้นบอนสีที่ปรากฏอยู่ตรงหน้านะครับ ใบค่อนข้างใหญ่ อ่า ใบค่อนข้างใหญ่ เป็นบอนใบกลมคล้ายใบบัวครับ สวยงาม สวยงามมาก ผมชอบนั่งมอง ผมรู้สึกว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ยเป็นบอนที่น่ารัก อ่า น่ารักมองแล้วก็สบายตาสบายใจผ่อนคลายแล้วก็มีความสุขมากๆ เหมือนกับว่าเขาส่งมอบความรักให้เราตลอดเวลาเลยอ่ะ เออ ไอเหล่า caladium หรือว่าเหล่าบอนสีเนี่ย โดยเฉพาะบอนใบกลม อ่า ผมว่าสาวๆหลายคนน่าจะชอบ แล้วก็คนที่เกิดเดือนพฤษภาคมเนี่ยน่าจะชอบเลยนะฮะ สีเขียวขาวก็ให้ความรู้สึกถึงความสดชื่นบริสุทธิ์ความรัก อ่า ก็ให้ความรู้สึกแบบ refresh เลยแหละ เวลามองเราก็คือเหมือนชาร์จพลังเลย ไป เดี๋ยวเรามาขยายพันธุ์กันครับ เดือนพฤษภาคม บอนใบกลมสวยมาก ใส่ถุงมือก่อนที่จะลุยทำการเกษตรนะครับ ใส่ถุงมือพลาสติก ถุงมือยางนะฮะ ใครไม่ใส่ก็ได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่ถุงมือดีกว่านะฮะ ดึงป้ายชื่อเดือนพฤษภาคมออกมา จากนั้น รวบใบนะครับ กันใบหัก กันใบหัก สังเกตว่าบริเวณใบจะเป็นใบสีออกน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีเส้นเส้นสะพานใบจะเป็นสีออกดำหน่อย ใบก้านใบจะสวยมาก จะมีสองสี ก้านใบของเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะมีสองสีนะฮะ เราทำการดึงกระถางออกมาเลยครับ ดึงกระถางออกมา โอ้ รากเยอะมาก รากเยอะมากเลย รากเยอะจริงๆเลยครับ จากนั้นเราก็ทำการเคลียร์ เคลียร์รากนะครับ ก็คือเอาดินออก ดินส่วนมากก็จะเป็นใบก้ามปูนะฮะ ใบก้ามปูเป็นส่วนใหญ่ ก็ค่อยๆเคลียร์รากนะครับ ใจเย็นๆชิวๆ สังเกตว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ย ก้านใบจะเป็นบอนที่พอดีไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่เล็ก อ่า ขนาดพอดี ถ้าอยู่กันหลายๆ หลายๆต้นนะ ในตู้หรือว่านอกตู้เนี่ยผมว่าโอ้โหสวยมากเลยแหละ เดือนพฤษภาเนี่ย อ่ะ ค่อยๆทำการดึงรากออก ดึงดินออกจากรากนะครับ ดึงดินออกจากราก ดินก็จะเป็นโคลน <laughs> เพราะว่าเราเอากระถางแช่น้ำ หัวใหญ่มาก โอเค หัวใหญ่คุ้มค่าอยู่กับการเลี้ยงมาเป็นเวลาหกเดือนครับ อ่ะ เราก็นำเดือนพฤษภาคมล้าง น้ำให้สะอาดครับ โอเค หัวใหญ่ใช้ได้ครับ โอ้ มีเขี้ยวเยอะด้วย อ้าว มีเขี้ยวเยอะด้วยครับ อ่ะ มาดูใกล้ๆกัน มาดูหัวบอนสีกันครับ และนี่คือหัวบอนสีเดือนพฤษภาคม สังเกตว่าโห สีแดง หัวสีแดง ใหญ่มาก แล้วก็เขี้ยวเยอะมาก โอ้ ได้หลายต้นเลยนะฮะ ได้หลายต้นมากเลยเดือน ไอ้บอนสีเดือนพฤษภาคมเนี่ย เราเตรียมปูนแดงนะครับ แล้วก็เตรียมมีดคัตเตอร์ แล้วก็ต้นบอนสีเรานะฮะ ที่มีชื่อว่าเดือนพฤษภาคมนะฮะ May M A Y May เดือนพฤษภาคมครับ จากนั้นเราก็ทำการตัดนะฮะ ตัด โอ้ เขี้ยวเยอะอยู่ ต้องระวังเขี้ยวนะครับ เวลาตัด ต้องระวังเขี้ยวนิดหน่อย เราก็จะตัดแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย เขี้ยวเขาจะอยู่บริเวณอ่าโคนใบครับ บริเวณโคนใบ บริเวณโคนใบนะ บริเวณเขี้ยวอ่ะ ต้อง ต้องระวังนิดหน่อย แบบนี้เลยนะครับ โอเค อันนี้จะเป็นไม้จอมครับ ไม้จอม เหลือเนื้อหน่อยนึง เนื้อนิดหน่อย เอาปูนแดงทาครับ ปูนแดงทาเหลือรากหน่อยนึง โอเคนะฮะ เหลือรากนิดหน่อย เห็นไหม แค่นี้เอง เดี๋ยวเขาก็เกิดนะครับ ไม่เป็นไร ถ้ามีรากอย่างเงี้ย เดี๋ยวมีหัวหน่อยนึง มีรากอ่ะ เดี๋ยวก็เกิด ไม้จอมนะฮะ อันนี้ไม้จอม จากนั้นเราก็ อ่ะ ผึ่งลมให้แห้งหน่อย แล้วก็ใช้มีดคัตเตอร์เนี่ย ค่อยๆเคลียร์ราก ก็คือว่าตัดรากออกให้หมดครับ ตัดรากออกให้หมดเลย เราตัดรากออกจากหัวบอนสีที่มีชื่อว่าเดือนพฤษภาคมแล้วนะฮะ หลังจากนั้นเราก็ทำการผ่าหัวเลยครับ ผ่าหัวก็ปกติเนี่ยผมจะแคะเขี้ยวออกก่อน เพราะไอ้ตรงเขี้ยวมันเนี่ย ตรงเขี้ยวมันอ่ะ มันจะเกิดง่ายกว่า ผมก็จะใช้วิธีตัดเขี้ยวออกก่อนแบบนี้นะครับ อ่ะ หนึ่ง ทีนี้ถ้ามีเขี้ยวอีกเราก็จะทำการตัดเขี้ยวก่อน เพราะเปอร์เซ็นต์ที่ยังงอกเนี่ยจะดีกว่า แบบนี้นะฮะ สอง นี่นะครับ แล้วก็สาม อ่า สามแล้วฮะ จากนั้นเราก็ถ้าไม่มีแล้วเราก็ทำการตัดเลยครับ ก็หั่นไปเลย หัวเขาใหญ่อยู่ ก็คือเดือนพฤษภาคมเนี่ยถือว่าหัวก็โอเคครับ ใหญ่มากๆ อ่ะ ตัดอย่างนี้เลยครับ ถ้ามีเขี้ยวเราก็แคะเขี้ยวครับ ถ้าไม่มีเราก็ตัดหัว อาชีพคนสวนอย่างเราครับ <laughs> ติดติด ติดติดหน่อย ติดติดก็คือว่าศิลปินหน่อยนะ อ่ะแล้วก็หั่นเลยครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเลย หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยครับ นำชิ้นบอนล้างน้ำให้สะอาดนะครับ จนกว่าจะหมดน้ำยางครับผมให้น้ำผ่านแบบนี้เลยครับ นำชิ้นบอนที่ล้างน้ำเปล่าแล้วแช่น้ำปูนใสครับผม แช่น้ำปูนแดงนั่นแหละนะ น้ำน้ำปูนแดงละลายน้ำ โอเคนะ แป๊บหนึ่งสักครู่หนึ่งเดี๋ยวค่อยเอาออกมาตาก หลังจากเรานำชิ้นบอนเนี่ยแช่น้ำปูนใส แล้วก็นำผึ่งลมให้แห้งนะครับ เขาก็จะแห้งประมาณนี้ พร้อมที่จะไปผัดไปแกงไปต้มนะ อันนี้คือชิ้นบอนเราที่แห้งแล้ว เราก็นำมาใส่วัสดุชำเรานะครับ วันนี้เราใช้วัสดุชำเป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำนานหนึ่งสัปดาห์นะครับ ขุยมะพร้าวแช่น้ำนานหนึ่งสัปดาห์ เราเทชิ้นบอนเราลงไปเลยครับ สายเทครับ <laughs> โดนเท แล้วก็เกลี่ยชิ้นบอนให้ทั่วครับผม เกลี่ยชิ้นบอนให้ทั่วทั้งตัวไอ้ กระปุกเรานะครับ ถ้าไม่มีกระปุกก็ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ไม่ต้องวอรี่ เอา อะไรที่เรามีในท้องถิ่นในบ้านเราที่เราหาง่ายๆนะฮะ ก็เกลี่ยๆให้เท่ากัน นะ จากนั้นก็ปิดฝาเลยครับ ปิดฝาอย่าลืมนะครับ อย่าลืมสำคัญมากเลย เดือนพฤษภาคมวันที่ ยี่สิบสอง กยหกสี่นะครับ ยี่สิบสี่ ชิ้น รักและขอบคุณโตไวๆนะ แล้วก็แกะ แกะไอ้ป้ายชื่อนี้นะครับ ออกมาชึ่มแล้วก็แปะไว้ข้างๆกระปุก โอ้ แบบนี้นะฮะ เรียบร้อยเห็นไหม ง่ายมากเลยครับ และนี่คือต้นจอมต้นแม่เดือนพฤษภาคมที่เราเพิ่งทำการผ่าหัวขยายพันธุ์ไปนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเขาจะ เฉาเฉา เหี่ยวเฉาหน่อย เดี๋ยวสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมาแล้วก็สร้างหัวใหม่ ให้เราได้ผ่าอีกขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือความมีเสน่ห์ของต้นบอนสีไทยนอกจากใบสวยๆที่ส่งมอบความรักให้กับเรามีพลังในการใช้ชีวิตแล้วยังออกลูกออกหลานให้ให้เราได้ขายแล้วก็ เก็บกินอีกด้วยนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้ลาทุกท่านพร้อมๆกับบอนสีที่มีชื่อว่าเดือนพฤษภาคมครับ